ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับก็ทักทายกันเป็นประจำนะครับช่วง work from home นี้นะครับเราก็จะส่งคลิปมาทักทายกันเป็นประจำจากเมื่อวานที่คุยกันเรื่องไข่ไก่แจ้ไปแล้วนะครับเรื่องของการเลี้ยงไก่แจ้ไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่เลี้ยงไก่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีเวลาเหลือใช่ไหมครับเราก็สามารถไปปลูกผักปลูกหญ้าดูแล ทำกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มเติมได้นะครับใครที่ทำงานประจำเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ก็สามารถใช้เวลาช่วงเช้าเลี้ยงไก่แล้วก็ไปทำงานประจำกลับมาตอนเย็นอาจจะแวะดูสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็ให้ข้าวให้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับวันนี้มาตามกระแสฟ้าทลายโจรนะครับโอ้โหกำลังแรงมากเลยนะครับนี่นะครับฟ้าทลายโจรต้นเป็นอย่างนี้นะครับก็ ผมแจกฟรีนะครับแจกฟรีใส่ถุงดำแจกให้ฟรีให้กับทางศูนย์เรียนรู้ให้กับคนที่สนใจนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยต้องโทรศัพท์มาพูดคุยก่อนเพราะว่า ยังไม่ได้ชำใส่ถุงดำไว้นะครับตอนนี้ก็คือเริ่มแตกเริ่ม แทงใบออกมาอย่างเงี้ยนะครับบอกว่ากินวันละ2ใบ นะครับดีต่อสุขภาพกินสดเลยนะครับแต่ว่าผมก็ ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะแต่ขมนะครับทีนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องฟ้าทลายโจรก็เพราะว่าเราสามารถพึ่งพาตัวเราเองได้นะครับเราใช้เวลาที่เรา มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอย่างเงี้ยคุณก็ไปหาฟ้าทลายโจรมาอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดเพราะมันจะมีคราบดินใต้ใบใช่ไหมครับคราบดินเนี่ยมันจะมีพวกพยาธิพวกอะไรเราต้องล้างให้สะอาดนะครับแช่น้ำล้างน้ำให้สะอาดเลยนะครับถ้าทำกินเองนะครับก็เน้นเรื่องความสะอาดให้มากๆบางคนเขาบอกเขาเด็ดใบนะเด็ดใบแล้วตากนะครับใส่กระด้งตากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ไก่กินเนี่ยนะครับเราก็เอามาปั่นนะครับตากแห้งสัก 2-3 แดดให้แห้งนะครับ พอแห้งแล้วก็มาปั่นเป็นผงอย่างนี้นะครับมันจะเป็นผงอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับเป็นผง นะครับแล้วก็มากรอกใส่แคปซูลนะครับเดี๋ยวนี้เม็ดละ5 บาทแล้วมั้ง แต่ก่อนผมมีเวลาว่างกรอกขายเม็ดละบาทนะครับเม็ดละบาท2 บาทก็ให้เพื่อนๆที่เลี้ยงไก่แจ้เนี่ยเอาไปใช้กันก็ขายดีนะครับส่งไปทั่วประเทศเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เน้นให้เป็นรายได้เราเน้นเพื่อว่าให้ไก่แข็งแรงนะครับฉะนั้นของต่างๆเนี่ยกินแค่พอสมควรนะครับอาทิตย์ละครั้ง2 ครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปให้กินเยอะนะครับทุกอย่างมันมีทั้งประโยชน์และก็มีทั้งโทษนะครับอย่างไก่แจ้นี่ก็เหมือนกันช่วงหัวลมอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวอย่างเงี้ยนะครับเราจัดไปเราก็เอาตัวเนี้ยมากรอกใส่แคปซูลนะครับแล้วก็ป้อนใส่ปากให้ไก่แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องป้อนให้ลึกๆนะครับเพราะว่าแคปซูลมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับถ้าจะไปซื้อที่ร้านขายยาก็บอกว่าเอาแคปซูลไซส์เล็กนะ แคปซูลไซส์เล็กๆเลยนะครับเพราะว่าพอ ใส่ปากไก่แล้วอาจจะติดคอได้นะครับต้องป้อนให้ลึกๆนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่เราสร้างเราทำได้จากบ้านของเรานะครับ Work from Home ภาคนี้ก็ยกประโยชน์ให้กับต้นฟ้าทลายโจรนะครับกำลังเป็นกระแสฮิตเหลือเกินนะครับก็ ประเทศไทยเรายังมีดีอีกหลายอย่างครับเราหันมามองดูรอบๆบ้านเราเถอะครับมีสิ่งดีๆมีอะไรที่เราจะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับสวัสดีครับ